สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว AutovisionMag ค่ะ วันนี้อยู่กับตังโมนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราอยู่กันที่งานบางกอก International Motorshow ครั้งที่ 44 นั่นเองค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Colorful Experience ค่ะ ประสบการณ์ครบทุกสีสันทุกท่านนะคะ จะได้เข้าไปชมไม่ว่าจะเป็นยนตรกรรม รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆนะคะ และนวัตกรรมใหม่ๆ จากแบรนด์รถยนต์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโลกของยานยนต์ที่แท้จริง และที่สำคัญค่ะ รถไฟฟ้าที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันอยู่ในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนเข้าไปชมกันว่าค่ายรถยนต์นะคะเขาจะมีรถไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และโปรโมชั่นพิเศษอะไรที่จะพลาดไม่ได้ค่ะ ตามแตงโมเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธของ Mercedes-Benz ค่ะ แน่นอนค่ะ ทาง Mercedes-Benz นะคะในปีนี้ก็จัดยนตรกรรมหลากหลายรูปแบบที่เป็นในเรื่องของนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้า EV Hybrid Smart Car นำมารวมไว้เป็นไฮไลท์ในงานหลากหลายรุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคันทางด้านซ้ายมือของแตงโมตรงนี้นี่ค่ะ AMG Driving Performance นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พลาดไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้แตงโมจะพาทุกคนไปชมกันสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าของทาง Mercedes-Benz ที่เขาภูมิใจนำเสนอกันมากๆค่ะ นั่นก็คือ Mercedes-Benz คันทางด้านนี้เลยค่ะ นี่ EQB นั่นเองจ้า สวยไหมคะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% ของทาง Mercedes-Benz ที่ทุกท่านจะพลาดไม่ได้เพราะว่า 1 ครั้งต่อการชาร์จสามารถวิ่งได้ไกลถึง 469 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ และเป็นรถในรูปแบบของ crossover SUV ด้านหลังผู้โดยสารแถวหลังนะคะ แถวที่ 3 สามารถนั่งได้สูง 170 เซนติเมตรหรือว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ แบบแตงโมก็นั่งได้สบาย เรียกได้ว่าตอบสนองการใช้งานของทุกคนในครอบครัวแล้วก็คุ้มค่าสำหรับยุคปัจจุบันมากๆ แต่ว่าไฮไลท์ของเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังจากท่านผู้บริหารของทาง Mercedes-Benz กันเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้บริหารจาก Mercedes-Benz ค่ะ คุณอัดบุญยประสิทธิ์นะคะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถามก่อนนิดนึงว่าวันนี้ Mercedes-Benz ค่ะ มีไฮไลท์อะไรภายในงานบ้างคะ
ไฮไลท์อันดับแรกเลยก็คือเวลาที่คุณมา Motorshow แล้ว คุณจะไม่เจอบูธเบนซ์ที่เดิม เพราะว่าเราย้ายที่
อ๋อ
บูธบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าบริเวณที่เรียกว่า A19 นะครับก็คือเข้าทางประตู
ค่ะ
Challenger 1 ก็จะเจอเลยนะครับ
ค่ะ
จะง่ายที่สุด นั่นคือไฮไลท์แรกแล้วว่ามาแล้ว อุ้ยเบนซ์ไปไหนนะครับ
เข้ามา Challenger 1 ปุ๊บ เจอสัญลักษณ์เบนซ์ใหญ่โตเลยค่ะ
ครับใหญ่โตเลยนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือรถที่เรานำมาเปิดตัว
ค่ะ
ในงาน Motorshow ก็คือเรามีการนำเสนอรุ่นนี้ให้กับสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ Auto Vision ก็ไป ก็คือเจ้า EQB แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดให้สาธารณะนะครับ แล้วก็
ทุกคนจะได้ยนต์โฉม EQB ที่นี่จริงๆเลย
ใช่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่นำมาจัดแสดงก็คือด้านหลังจะเป็น
ค่ะ
G63 AMG
อ๋อ
ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นรถที่เรียกว่าเป็น iconic ของเบนซ์เลยแหละนะครับ
นี่
ซึ่งตัวนี้เป็น model year ล่าสุด แล้วก็ทำราคาดีมากด้วย
ค่ะ
ต้องมาสอบถามกัน
หลายคนบอกว่าอยากมาเจอราชันแห่งรถ Off-Road ต้องมาที่นี่ Mercedes-Benz มาเจอกับตัวนี้ได้เลย
ต้องมาที่นี่ ครับ ครับเพราะที่มีเห็นอยู่ในตลาดเนี่ยก็จะมีคนที่นำเข้า G มาแต่ว่าเพียงแต่บอกว่า ตรงนี้ของ Benz Thailand ปีนี้ก็คือแทบจะเรียกว่ารับรถได้เลย แล้วก็ราคาดีมากแล้วก็เป็น model year ใหม่ล่าสุด เพราะว่า <coughs> ให้ไปสังเกตว่าตัวปุ่มกด
ค่ะ
จะมีรูปตัว G เล็ก ๆ อยู่เนี่ย
อ๋อเป็นกิมมิคเล็ก
เขาเรียกเป็นกิมมิคเล็ก ๆ ที่เรียกว่า G Manufacture
ๆค่ะ
ก็คือเป็นลายที่เป็นพิเศษเฉพาะของ G Class โดยเฉพาะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดหลายคนบอกว่าราคาที่บอกว่าดีมากๆมันคือยังไงคะ มีโปรโมชั่นพิเศษในงานไหมคะ
เอาเป็นว่าของ G Class เนี่ย 18 ล้านมีทอน
อุ๊ย โอ้โหได้ทอนด้วย
18 ล้านมีทอน นะครับ 18 ล้านมีทอน
ค่ะ
ในขณะที่โปรโมชั่นอื่นๆเนี่ยเราก็มีครบตั้งแต่ GLC นะครับหรือจะเป็นน้องเล็กอย่าง A Class หรือจะเป็นรุ่นผู้บริหารอย่าง E Class เนี่ยก็มีให้เลือกเข้ามาคุยกับน้องๆเซลล์จากผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการได้ที่บูธ Mercedes-Benz เลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นอยากให้ฝากนิดนึงค่ะ แนะนำให้ทุกคนที่มาที่งานแล้วก็มาที่บูธของเราค่ะ
นะครับก็อยากให้แวะมาที่บูธ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าสนใจรายละเอียดอะไรเนี่ยก็ติดต่อกับน้อง Digital Guide ก็ได้ หรือว่าน้องๆเซลล์จากผู้จำหน่ายเป็นทางการของเราก็ได้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ
สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณผู้บริหารของเราด้วย ขอบคุณค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กับ
สวัสดีครับ
Mercedes-Benz AMG G63 นั่นเองค่ะ ราชันแห่งรถ Off-Road ที่ทางผู้บริหารของเราบอกว่านี่คือไฮไลท์ของงาน Motorshow ปีนี้ค่ะ เพราะว่าทุกท่านจะได้ยนต์โฉมกันแบบใกล้ๆแบบนี้นะคะ มีสีตัวถังให้เลือกถึง 14 สีด้วยกัน แล้วก็เป็นรถ SUV ที่สมรรถนะสูงมาก พาทุกท่านฝ่าด่านในเรื่องของ Off-Road ไปได้ทุกเส้นทางอย่างแน่นอนค่ะ ตัวถังใหญ่ขนาดถึง 4.0 ลิตรค่ะ ที่สำคัญค่ะ ให้แรงม้าสูงถึง 500 กว่าแรงม้า และแรงบิดสูงถึง 850 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากชมของจริงกันแบบนี้ค่ะ รีบตามแตงโมมาที่บูธของ Mercedes-Benz ได้เลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศและความพิเศษภายในงานบางกอก International Motorshow ครั้งที่ 44 นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าค่ายรถยนต์ต่างๆ รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และอ c เซสซอรีนะคะ ก็มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทางด้านยานยนต์ต่างๆ มาไว้ที่บูธของเขา ซึ่งแตงโมไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสในการเข้ามาเยี่ยมชมภายในงาน Motorshow ปี 2023 ในครั้งนี้ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Impact Challenger เมืองทองธานี ซึ่งงานของเราจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนั่นเองนะคะ รีบตามมาชมกันเยอะ ๆ ได้เลยค่ะ รวมไปถึงติดตามข่าวสารต่างๆ ของทาง AutovisionMag ของเราได้ทุกช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube รวมไปถึง TikTok และที่สำคัญคือเว็บไซต์ของ AutovisionMag นั่นเองค่ะ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ค่ะ